อี พี สอง นะครับของทีมปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นตัวแทนพี่น้องชาวสมุทรปราการเข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ day สามนะครับที่เราอยู่กันที่หาดใหญ่สงขลานะครับ วันนี้เราก็มานอนที่โรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับ ที่สงขลา เดี๋ยวเราจะไปรับภารกิจที่ ไอ ซี แต่เบื้องต้นภารกิจของวันนี้ของเราเนี่ยเขาให้เราไปประจำเป็นหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ที่ ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับ เป็นที่เดิมที่เมื่อวานนี้ที่เราไปนะครับ เนื่องจากว่าประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ ดูจาก สภาพแล้วที่คุยกันในทีมเนี่ยวันนี้ดูแล้วคนไข้น่าจะเยอะกว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานที่เราลงไปเนี่ยได้รับเสียงตอบรับกลับมาว่า อ่าเป็นทีมแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ที่เข้ามาเพราะตอนแรกๆจะเป็นพี่ๆกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยลำเลียงอพยพเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็ถุงยังชีพ แต่พอน้ำลดเนี่ยก็จะเป็นพวกเราก็จะเข้าไปดูแลนะครับ ชาวบ้านที่เริ่มจะออกจากบ้านได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้คิดว่าคนไข้น่าจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เตรียม อุปกรณ์เวชภัณฑ์นะครับให้เพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องพักของพวกเราครับ พวกเรากินง่ายอยู่ง่ายครับ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เราจะไม่รบกวนพื้นที่ครับ พื้นที่จัดให้ยังไงเราอยู่อย่างนั้นได้เลยครับ แล้วพบกันที่ที่ว่าการอำเภอครับ ขอบคุณครับ
ช่วงเช้านะครับ เวลา ประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ พี่ๆทหารก็นำรถ ยานพาหนะนะครับ มารับพวกเราไปส่งยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อรับภารกิจต่อไปนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งอากาศยาน มีทั้งรถพยาบาล รวมถึงรถ ธุรการนะครับ เพื่อลำเลียงทีมแพทย์ฉุกเฉินของพวกเราเนี่ยเข้าสู่ในพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ไหนที่รถยังเข้าไม่ได้เนี่ย ก็จะใช้อากาศยานนะครับ เป็นทีมลำเลียงหลักนะครับ และเดี๋ยวเราไปพบกันที่ ว่าการอำเภอครับ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับ เตรียมตั้งจุดบริการการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากว่าของเราเป็นงานภาคสนามนะครับ อาจจะไม่ได้มีแอเรียหรือมีสถานที่ที่อำนวยความสะดวก อย่างดีนะครับ แต่ว่าพวกเราก็พยายามปรับพื้นที่นะครับ ให้เป็นที่ปฐมพยาบาลนะครับ พร้อมแจกจ่ายแมสนะครับ เนื่องจากว่าพอน้ำลงเนี่ยก็จะมีฝุ่นมีทั้งกลิ่นไม่พึงประสงค์นะฮะ แล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลรวมถึงนักฉุกเฉินการแพทย์ของเราเนี่ยก็ เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือ พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ ก็จะมีแพทย์ตรวจร่างกายนะครับ มีทีมทำแผล ทีมล้างแผล ถ้าอันไหนที่เกินศักยภาพเรานะครับ เราก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนาม แล้วมีทีมเดินเท้าเป็นพยาบาลนะครับ จากจังหวัดยะลามาประกอบทีมกับเรา เป็นทีมเดินเท้าเซิร์ชหาผู้ป่วยในชุมชนนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่ามีจุดบริการการแพทย์ฉุกเฉินของเรามาบริการหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ เราก็จะประสานงานผ่านโทรศัพท์บ้าง ผ่านวิทยุสื่อสารบ้างนะครับ เพื่อรายงานไปยังหน่วยแม่นะครับ ว่าตอนนี้ เราอยากจะร้องขอเวชภัณฑ์เพิ่ม หรือต้องการสิ่งสนับสนุนใดๆนะครับ เราก็จะประสานงานตลอดเวลานะครับ สังเกตทีม แพทย์ของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับทำงานอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าเราได้มาดูแลได้มา support ได้พาใจของชาวสมุทรปราการมาดูแลพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ ส-สถานที่เนี่ยไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ เรามีความสุขมากครับในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับ ถึงมันจะมีความเสี่ยงเรื่องความไม่สะอาดบ้างนะครับ เชื้อโรคบ้าง แต่พวกเราเต็มที่ครับ เพราะพวกเรามาด้วยใจนะครับ ดูจาก ดูจากภาพเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าพวกเรามีความตั้งใจนะครับ และพี่น้องชาวหาดใหญ่เนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะครับ จัดแถวจัดระเบียบนะครับ เข้ามารักษาเข้ามาขอยาเข้ามาปรึกษาเรื่องอาการที่พวก พี่ๆเนี่ยนะครับ ผู้ประสบภัยเนี่ยได้เจอกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับกองทัพก็เดินด้วยท้องครับ และเดี๋ยวเราจะมากินข้าวด้วยกันครับ แน่นอนครับ เมื่อเราไปถึงหาดใหญ่ เราก็ได้กินไก่ทอดหาดใหญ่ แท้ๆเลยครับ กินกับป้ายหาดใหญ่เลยครับ ในระหว่างที่พวกเราทานข้าวนะครับ ทางส่วนราชการก็ทำการ ทำความสะอาดนะครับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ โดยการฉีดล้าง ตัก สิ่งปฏิกูลนะครับ ออกไปทิ้ง ในระหว่างนั้นเองนะครับ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ รับแจ้งจากการประสานจากท่านปลัดอำเภอนะครับ ว่ามี ผู้บาดเจ็บนะครับ ลื่นล้ม มีแขนบริเวณข้อศอกเนี่ยมีอาการผิดรูปนะครับ เราก็ได้นำตัวผู้ประสบเหตุนะครับ มาที่จุดบริการของเรานะครับ ก็ทำการพันดามอย่างถูกวิธีนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราหาได้ณตรงนั้นนะครับ ประสานรถพยาบาลนะครับ นำผู้บาดเจ็บรายดังกล่าวเนี่ยนำส่ง สถานพยาบาลที่เหมาะสมที่สามารถให้การช่วยเหลือได้นะครับ ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าพวกเรา มีประสบการณ์ทางด้านการแพทย์ฉุกเฉิน พอสมควรนะครับ ก็เลยบริหารจัดการเหตุการณ์นี้ได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ประสานนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างเหมาะสมครับ แล้วภารกิจของเราก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับ เราก็ถึงเวลานะครับกลับที่พักเก็บผ้ากับทีมเดินเท้าทีมพยาบาลจากจังหวัดยะลา ตอนนี้เราเข้าถึงที่พัก พักผ่อน เตรียมเผชิญ ภารกิจในวันพรุ่งนี้ต่อและพบกันในวันพรุ่งนี้ เช่นเคยครับ ตอนเช้าพวกเราก็ต้องไปรายงานตัวที่ค่ายเสนาณรงค์นะครับ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ รับภารกิจจาก ทางทีมสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะครับ ท่านรองนายแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่านเป็น ไอ ซี ท่านก็มอบหมายให้เราไปอยู่จุดเดิมนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่อีกหนึ่งวันครับ
ป้าจะเอาอะไรจ๊ะ โอเคขอดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อนะแล้วก็บอกว่าเด็กเด็กเจ็ดขวบเป็นไข้ไข้ เด็กโตค่ะ ป้าเหรอ อ่ะแป๊บนึง อันนี้ยาแก้ปวดหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ อันนี้ยาแก้แพ้หนึ่งเม็ดเหมือนกันนะ แก้ไอหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นจ้า มันมีสอง
ไม่มี ไม่มียาทาใช่ไหมยาทา
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะ
ขอหมอจะหมอจะสั่งมาแล้วจะจ่ายให้ยาค่ะ
บริการให้
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ได้
บอกแล้ว บอกมา อ๋อได้ยาทายาทา
อันนี้เป็น
นี่แก้ไอเจ็บคออันนี้แก้ปวดอันนี้ยาแก้แพ้แก้ผื่นจ้า
ยาทา
ใช่จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ของเด็กไม่มี ไม่มี
และในระหว่างที่พวกเราให้การช่วยเหลือพี่น้องอยู่นะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งเดินมา ร้องไห้นะครับ มาระบายให้พวกเราฟัง ว่าไม่ได้ทานข้าวมาห้าวันแล้วนะครับ พวกเราก็หาข้าวมาให้พี่ และลูกชายทานนะครับ แล้วก็ปลอบประโลมจิตใจนะครับ รับฟังแล้วก็ให้กำลังใจ นะครับ เคสนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเคสที่ น่าสงสารแล้วก็ทำให้พวกเราเสียน้ำตาไปตามๆกันเลยครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้มาประจำจุดหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับ เราก็ได้ ถ่ายภาพนะครับกับพี่น้องอสนะครับของที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ แล้วก็จ่ายยาให้กับเจ้าที่ป้องกันที่มาจากทั่วประเทศนะครับก็มาขอยาเวชภัณฑ์เรานะครับเนื่องจากว่าท่านเหนื่อยล้าจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่มาช่วยพี่น้องในพื้นที่แต่ทุกท่านก็สู้ไม่ถอยครับ และเนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรีก็ มาเยี่ยมจุดบริการของพวกเรานะครับและเนื่องจากว่า สมุทรปราการพระนั่งเกล้า แล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระนารายณ์ลพบุรีนะครับเป็นทีมแรกที่เรามาพร้อมกัน ก็เปรียบเสมือนพวกเราเป็นทีมเดียวกันครับ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงศูนย์บัญชาการค่ายเสนาณรงค์แล้วนะครับจบภารกิจวันนี้ วันนี้ทำงานอย่างสนุกมีทั้งน้ำตามีทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันเช่นเคยครับตอนเช้าเราต้องมารายงานตัวและรับภารกิจวันนี้ทีมสมุทรปราการกับทีมนนทบุรีโดยโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับประกอบทีมกันลงพื้นที่นะครับเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปตามชุมชนต่างๆที่เข้าถึงได้ยากนะครับ ก็ทำการตรวจร่างกาย จ่ายยาให้คำปรึกษานะครับรวมถึงมีพี่ๆจากรพสตคอแหนะครับ มาเป็นไกด์นำทางเรานะครับต้องบอกกันเลยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราปฏิบัติภารกิจที่หาดใหญ่ สนุกมากครับออกชุมชน เหมือนเราได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนรับฟัง บรรยากาศรับฟังเหตุการณ์ในห้วงน้ำท่วมที่ผ่านมาก็มีการระบายให้เราฟังนะครับว่าประสบพบเจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะครับพวกเราก็เหมือนทีม เอ็ม แคท เหมือนทีม ให้คำปรึกษาไปในตัวเลยครับต้องบอกก่อนว่าภารกิจนี้สนุกมากจริงๆครับ และ
ใช่ เนี่ยจิตอาสาจริงๆนะเนี่ย เอ็นดูอ่ะ สภาพ
ไม่เท่าแต่หมอหรอกหน้าน้ำคร่ำเครียดตอนนี้ที่จอมืดไปนะ
ปก
ก่อนจากกันนะครับเราก็เก็บภาพเป็นที่ระลึก ที่เรามาทำงานในพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับในห้วงเวลา เจ็ดวันในภารกิจตามคำสั่งของกระทรวงสาธารณสุขครับ
สวัสดีครับ ทีมมินิเมิร์สสมุทรปราการนะครับเป็นตัวแทนของ ชาวสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ครบภารกิจคำสั่งราชการให้มาช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับครบเจ็ดวันนะครับช่วงมาวันแรกๆก็ทุลักทุเลครับเนื่องจากเป็นผลัดที่หนึ่งนะฮะก็ลงพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังนะครับก็ค่อนข้าง ลำบากนะครับส่วน ช่วงนี้เนี่ยก็เป็น ช่วงที่สถานการณ์คลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูทีมผลัดที่หนึ่งก็ขออนุญาตถอนตัว แต่ก็มีผลัดที่สองนะครับของ การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ลงมา ให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนทีมมินิเมิร์สสมุทรปราการก็ขออนุญาตถอนกำลังกลับที่ตั้งนะครับ จังหวัดสมุทรปราการแล้วพบกันใหม่ครับ เมื่อชาติต้องการสู้ๆครับทุกคนครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงบนหกแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราจะลังจะออกไปขึ้นรถ กลับที่โรงพยาบาลของเรานะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัว เดินทางไปขึ้นรถที่โรงพยาบาลสมุทรปราการโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการและผู้บริหารนะครับ จัดมารับทีม มินิเมิร์สสมุทรปราการ ทีมพยาบาลของโรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ เดินทางกลับโรงพยาบาลกันดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราไม่ทราบเลยว่าท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทุกฝ่ายรวมถึงคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับ เตรียมตัวเซอร์ไพรส์ต้อนรับพวกเรากลับบ้านนะครับกับภูมิลำเนา พวกเรารู้สึกยินดี รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกขอบพระคุณ กับ การสนับสนุนทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับ ที่ท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ สนับสนุนภารกิจตั้งแต่ คำสั่งให้ออกปฏิบัติการนะครับ รวมถึง support โทรถามช่วงเย็นทุกวันว่าพวกเราเป็นยังไงอยู่ได้ไหมเหตุการณ์เป็นยังไง มีคำสั่งให้ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ให้เต็มที่ ไม่ต้องห่วงขาดเหลืออะไรให้บอกผู้อำนวยการและผู้บริหารได้เลย ทีมพวกเราต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการและผู้บริหารอย่างสูงครับ แล้วภารกิจของเราก็ถึงที่สิ้นสุดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ มิตรภาพนะครับ ขอบคุณผู้บริหารผู้บัญชาการเหตุการณ์ โดยสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะฮะรวมถึงผู้ประสานงานนะครับ ของทีมจังหวัดสงขลารวมถึงทีม นนทบุรี ทีมลพบุรี ทีมสมุทรปราการ ทีม จากทุกจังหวัดนะครับ ที่มาร่วมภารกิจช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เราเหลือแต่ความทรงจำและมิตรภาพที่ดีๆ และเราจะกลับไปใหม่ในฐานะนักท่องเที่ยว เราจะไปเที่ยวหาดใหญ่กันครับ
คิดถึงไว้หมอคิดถึงไว้หมอคิดถึงไมโล ไว้หมอไว้หมอ ไว้หมอ ไว้ถึงไว้หมอ
เฮ้ยหมอมีของอะไรให้